ตอนที่หนึ่ง การเริ่มต้นโลกนิรันดร์ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ เวลา สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นาที ฉันปิดโทรศัพท์และหยิบหมวกเกมขึ้นมาข้างๆในหมวกมีตัวละครสองตัว โดยจะเริ่มในเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาทีของคืนนี้ โลกนิรันดร์เป็นเกมจำลองโฮโลแกรม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดตัวโดยบริษัทเทียนเซียโดยใช้หมวกของเกมเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์สำหรับเกมหมวกของเกมจะถูกแจกจ่ายไปทั่วโลกกล่าวอีกนัยหนึ่ง มีเซิร์ฟเวอร์ที่รวมเป็นหนึ่งเดียว และมีไม่กี่บรรทัดพูดว่า ฉันเป็นคนรักเกมที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่ความหลงใหลในเกมของฉันยังทำให้ฉันต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อหมวกในเกม เปิดคอมพิวเตอร์ และเชื่อมต่อหมวกเข้ากับสายเคเบิลเครือข่ายเพื่อเชื่อมต่อกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของโลกจำนวนผู้คนที่รอออนไลน์เพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านคน และมีจำนวนออนไลน์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ในช่วงก่อนเปิดเกมเกมนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นประวัติการณ์ฉันใส่หมวกบนหัวของฉันไฟสีเขียวกระพริบมีอาการวิงเวียนศีรษะ และเสียงผู้หญิงที่ชัดเจนดังขึ้นในหูของฉัน แจ้งระบบจากการทดสอบความถี่การเต้นของหัวใจของคุณเป็นปกติ แจ้งระบบจากการทดสอบอุณหภูมิร่างกายของคุณอยู่ในเกณฑ์ปกติ แจ้งระบบจากการทดสอบความเข้มข้นของกิจกรรมในเลือดของคุณเป็นปกติ แจ้งระบบจากการทดสอบการตอบสนองของคลื่นสมองของคุณเป็นเรื่องปกติ แจ้งระบบจากการทดสอบสัญญาณชีพของคุณเป็นปกติ ม่านตาถูกล็อกสำเร็จยืนยันตัวตนของผู้ใช้ตอนนี้เข้าสู่เกมเซิร์ฟเวอร์ยังไม่เปิดโปรดรอตอนนี้เราจะเข้าสู่แอนิเมชัน ทางเข้าเต็มไปด้วยเลือดกระจายเต็มไปหมดและดินแดนที่ถูกทำลายจากสงครามก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าฉันเผ่าพันธุ์นับไม่ถ้วนที่แข่งขันกันเพื่อดินแดนของตัวเองที่พักพิงเล็กๆน้อยๆไฟบนท้องฟ้าตกลงมาเมืองหลักของมนุษย์พังพินาศย่อยยับและกองศพราวกับภูเขามนุษย์เอล อสูรเงา ออก กอบลิน กลิ่นเหม็นที่ไม่พึงประสงค์ลอยเข้าจมูกของเขาเมื่อหน้าจอหันไปทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ก็ปรากฏต่อหน้าฉันกองทัพหนาแน่นครอบครองครึ่งหนึ่งของทุ่งหญ้าแบนเนอร์ที่ปกคลุมไปในอากาศดาบเป็นเหมือนป่าฝั่งตรงข้ามของกองทัพมนุษย์ผีปอบและอัศวินโครงกระดูกจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งไปข้างหน้าแสงสีทองตกลงบนอัศวินเกราะสีทองที่สั่งดาบและควันและลูกศรคล้ายเมฆบินเข้าหากองทัพอันเดด ตามด้วยคาถาต่างๆชุดของคาถาที่คลุมเครือจากกลุ่มนักเวทระดับสูงมันฟังขึ้นจากนั้นเมฆดำจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเสียงฟ้าร้องดังขึ้นและแสงไฟฟ้าก็ริบหรี่บัลลังก์สีเงินลอยอยู่ด้านหลังกองทัพมนุษย์ที่ไม่ตาชายผมสีเงินนั่งอยู่บนบัลลังก์ด้วยการโบกมือของเขาเมฆฝนก็หนาขึ้นเมื่อใช้นิ้วบนไม้เท้าเงินในมือขวาอัศวินมนุษย์ที่กำลังวิ่งอยู่ก็หยุดลงและฟ้าร้องกว้าง สองถึงสาม เมตรตกลงมาเท่าลอยพุ่งขึ้นในเวลานี้กองทัพที่กำลังวิ่งอยู่ได้สัมผัสกับฝ่ายตรงข้ามแล้วที่ใดก็ตามที่ชายผมสีเงินบนบัลลังก์ชี้ไปที่ใดก็มีเท่าลอยอยู่ที่นั่นหนึ่งผู้บัญชาการอัศวินคำรามโดยไม่เต็มใจและทันใดนั้นก็โยนดาบยาวสีทองในมือของเขาดาบยาวกลายเป็นกระแสแสงบินไปหาชายผมสีเงินเขายิ้มเล็กน้อยยกมือซ้ายขึ้นเล็กน้อยและแสงฟ้าร้องกระทบดาบยาวและฉากโดยรอบทั้งหมดหายไปและแสงกลายเป็นตัวละครขนาดใหญ่สองตัวชั่วนิรันดร์ฉันถอนหายใจอย่างลับๆมันเป็นเกมจำลอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในนั้นและเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นแค่พูดถึงแอนิเมชันทางเข้าก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนตื่นเต้นได้ ตอนนี้เวลาศูนย์นาฬิกาของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบเอ็ดยินดีต้อนรับสู่โลกนิรันดร์ ตอนนี้โปรดสร้างตัวละครของคุณและเลือกเผ่าพันธุ์ของคุณฉากเปลี่ยนไปต่อหน้าฉันและภาพของการแข่งขันก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าฉันมีหลายเผ่าพันธุ์ในทวีปนิรันดร์เช่นเผ่าพันธุ์มนุษย์ออกเอลเผ่าพันธุ์เลือดเผ่าพันธุ์เงาและอื่นๆฉันมองไปที่จำนวนมากมายร่างตรงหน้าฉันและลังเลอยู่ครู่หนึ่งเดอะเทแรนหลังจากเลือกการแข่งขันแล้วโปรดเลือกอาชีพของคุณมีเจ็ดอาชีพหลักในโลกนิรันดร์นักรบอัศวินนักฆ่านักธนูนักมายากลนักบวชและผู้อัญเชิญนอกจากนี้ยังมีอาชีพที่ซ่อนอยู่อีกมากมายโดยปกติแล้วอาชีพที่ซ่อนอยู่ของคุณจะเป็นสาขาของอาชีพหลักของคุณแต่ก็มีข้อยกเว้นฉันมองไปที่ร่างที่แตกต่างกันทั้งหกข้างหน้าฉันนักรบถือดาบคมอัศวินถือโล่ในมือซ้ายและปืนในมือขวานักเวทถือไม้เท้านักธนูที่มีคันธนูและลูกศรอยู่หลังของเขาและผู้อัญเชิญที่มีแส้ที่เอวของเขานักบวชที่เล่นบลุดและมือสังหารที่ยังไม่ปรากฏตัวฉันลังเลอยู่พักหนึ่งและพูดว่ามีอะไรแนะนำไหม คุณสามารถทำแบบทดสอบเพื่อทดสอบว่าคุณเหมาะกับอาชีพอะไรฉันพยักหน้าและพูดว่าเข้าสู่การทดสอบฉากหน้าฉันเปลี่ยนไปทิวทัศน์ก็เปลี่ยนไปฉันมาถึงจุดพินาศอ่ะเสียงกรีดร้องดังขึ้นฉันหันหน้าไปมองไม่ไกลมี ออกตัวหนึ่งสูงหลายฟุตยืนถือขวานยักษ์อยู่ตรงนั้นนักรบมนุษย์คนหนึ่งล้มลงกับพื้นห่างออกไปประมาณสิบเมตรนักรบมนุษย์พยายามลุกขึ้นยืน แต่ล้มเหลวฉันมองไปที่ดาบขวานธนูหอกและอาวุธอื่นๆที่วางอยู่ข้างๆฉันแล้วหยิบหอกยาวขึ้นมาในมือฉันรู้สึกภาคภูมิใจในใจเลือดไหลและรีบวิ่งไปที่ออก อาฉันตะโกนและหอกในมือของฉันก็กวาดออกเหมือนท่อนไม้ใบหน้าของออกมีความรังเกียจและขวานเข้ามือของฉันเฉือนไปที่หอกของฉันและพลังมหาศาลก็มาปั้งหอกหักและฉันก็บินออกมาเจ็บหน้าอกและมีเลือดไหลออกมาจากลำคอมีคนใส่ร้ายในใจฉันจะต่อสู้กับเรื่องนี้ได้อย่างไรฉันตกลงไปข้างๆนักรบมนุษย์และหยุดหลังจากกลิ้งไปสองสามรอบดวงตาของนักรบมนุษย์อ่อนลงเมื่อเขามองมาที่ฉันทันใดนั้นหัวใจของฉันก็รู้สึกขนดกฉันจะไม่ตกหลุมรักฉันอีกต่อไปฉันรู้ว่าฉันทำอะไรไปตอนนี้หล่อมากฉันยังรู้ว่าฉันอยู่ในนี้ลินเฟิงที่มีรูปร่างหล่อและเท่ แต่ฉันเป็นคนจีนบริสุทธิ์ฉันไม่มีงานอดิเรกแบบนั้นทันใดนั้นเขาก็พูดว่า คุณหนีไปฉันจะขวางเขาไว้สักพัก เขาพยายามจะลุกขึ้นฮะเขาล้มลงอีกครั้งฉันส่ายหัวทั้งหมดนี้ฉันยังกล้า แค่นั้นแหละฉันจะตายไปพร้อมกับชีวิตตอนนี้หัวของฉันมีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ฉันสอดหอกหักและมองไปที่ออกฉันรู้สึกไร้เรี่ยวแรงก่อนที่เกมจะเริ่มทีซู ก็วางสายไปหนึ่งครั้งซึ่งเป็นเรื่องที่ลำบากมากฉันเงยหน้าขึ้นและเห็นเงาของขวานกดทับเมื่อขวานกำลังจะแตะตัวฉันฉันหักมือของฉันออกเป็นสองท่อนแล้วยื่นหอกไปที่เอวของออกไม่มีเสียงกรีดร้องเพราะฉันพบว่าที่ฉันไม่สามารถส่งเสียงได้อีกต่อไปฉากตรงหน้าฉันหมุนไปเรื่อยๆร่างของฉันนอนอยู่บนพื้นทำไมฉันถึงไม่มีหัว ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของการทดสอบตามผลงานของคุณในตอนนี้บทบาทที่เหมาะสมของคุณคืออัศวินฉันขอถามว่าคุณเลือกที่จะเป็นอัศวินเป็นอาชีพหรือไม่เมื่อคุณเลือกอาชีพแล้วคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ ขอแสดงความยินดีกับการตายของคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสมองของคอมพิวเตอร์หรือมันไม่ได้สนใจเธอไม่มีปัญหาแค่เลือกทหารม้าฉันเคยเล่นเกมออนไลน์หลายเกมมาก่อนซึ่งส่วนใหญ่เป็นอาชีพระยะไกล แต่ก่อนหน้านี้เป็นการทำงานของแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ซึ่งไม่ต้องการความแม่นยำสูงเกินไปสำหรับโลกนิรันดรสระอิการันมันยังคงลืมมันไปอัศวินที่ดีเลือดข้นสามารถต้านทานการใช้งานง่ายเหมาะมากสำหรับผู้เล่นมือใหม่แม้ว่าความเสียหายในช่วงแรกอาจจะไม่สูงตราบใดที่มีอุปกรณ์ที่ดีคุณสมบัติและความแข็งแกร่งอีกเล็กน้อย ก็ยังดีการเลือกอาชีพเสร็จสมบูรณ์แล้วโปรดยืนยันชื่อของบทบาทฉันคิดอยู่พักหนึ่งและพูดว่า ไปทางใต้ คุณแน่ใจ หรือ ยืนยัน ระบบแจ้งให้เข้าสู่เกม แสงสว่างตรงหน้าฉันปรากฏในหมู่บ้านเล็กๆ ดูเหมือนว่ามันเป็นยุคหิน และอาคารต่างๆ ก็ดูดิบมากจนทำให้ผู้คนคลั่งไคล้ ตรวจสอบบรรจุภัณฑ์มีเพียงแท่งยาวหยาบ และผ้าที่แทบจะไม่สามารถปกปิดร่างกายของคุณได้ มันดีกว่าไม่มีอะไรเลย ใส่อุปกรณ์ ไม้ยาวเสียหาย สินค้าหยาบ โจมตี ศูนย์ขีดหนึ่งต้องการระดับศูนย์ผ้าหยาบ ผลิตภัณฑ์หยาบ พลังป้องกันบวกหนึ่งหลังจากออกจากหมู่บ้านฉันมองออกไป และเห็นว่าป่า กว้างเต็มไปด้วยเสียงเจื้อยแจ้วหลากสี และไม่มีผู้เล่นแม้แต่คนเดียวเมื่อมองย้อนกลับไปผู้เล่นจากหมู่บ้านมือใหม่ได้เข้ามาจับกลุ่มแล้ว รีบวิ่งออกไปทันทีเมื่อฉันกำลังจะเริ่มงานฉันเห็นชายชราในชุดผ้าลินินยืนอยู่ไม่ไกลเขามองงออกไปเป็นระยะระยะราวกับกำลังขอความช่วยเหลือ มีภารกิจ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบเรื่องนี้ไหม ฝากกดติดตาม และสามารถสนับสนุนช่องได้ที่ TrueMoney Wallet ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ขอบคุณค่ะ